แหมตอนนี้เราเดินทางมาถึง
Blue Terrace คาเฟ่
Blue Terrace ซึ่งมันอยู่บนเขา
ใช่ค่ะ
ใช่โหเอารถขึ้นมานี่คือลำบากมากนะ
ควรจะใช้เกียร์ต่ำอ่ะ
<laughs> เขาบอกให้ใช้เกียร์ต่ำเลย
ใช่
สูงมากๆเนี่ยเดี๋ยวดู
คือทาง
ดูข้างล่างเลย
ทางที่เราขึ้นมา
ข้างล่างนี่นี่ข้างล่างเนี่ยมีคนอยู่ข้างล่าง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันนะ
ใช่ ตามมาเลยค่ะ
ไปไปนี่มันมีประตู welcome ข้างล่างด้วย
ว้าวเย็นน่ะในนี้เย็น
เดี๋ยวลงชื่อก่อนเลย สั่งอาหารก็คือต้องเข้ามาข้างใน
ใช่ ต้องเข้ามาข้างในก่อน ในห้องกระจกห้องแอร์ เราจะนั่งกินข้างในก็ได้ แต่จะไปนั่งริมข้างนอกดีกว่าเนาะ
เออข้างนอกดีกว่า
อันนี้ไงเมนู
นี่มีเมนูอะไรบ้าง
มีทั้งอาหารเช้า
อาหารคาวอาหารหวาน
เมนูสลัดอาหารจานเดียว
นี่สเต็กแซลมอน
สเต็กแซลมอน
เอาเป็นข้าวดีกว่าไหม
เอาข้าวดีกว่า มีอาหารทานเล่น มีราเมงทงคัตสึ มีสปาเกตตี้ คาโบนาร่า อ๋อด้านนี้จะเป็นน้ำ
ของหวานจะมีเป็นเครื่องดื่มก็อันนี้ก็จะมีพวกสตรอเบอรี่โซดากีวีโซดา
กีวีโซดา
สวรสก็เป็น
มะนาวโซดาเป็น coffee
coffee อะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็คือตอนนี้เราสั่งเป็นอะไรนะข้าวไก่เทริยากิบวกไข่ดาว
ค่ะ
แล้วก็เป็นคอหมูย่างจิ้มแจ่วราดข้าว
จิ้มแจ่วราดข้าวของหนู แล้วก็พี่
แล้วก็สตรอเบอรี่สมูทตี้
สตรอเบอรี่สมูทตี้ หนูก็อยากกินอะไรเย็นๆนะเอากีวีดีไหม
อ่า อ่ากีวีก็ได้ก็คือตัวสองตัวนี้เลย
ค่ะ
จะเป็นสองตัวนี้
มีขนมด้วยนะ
นี่ก็จะมีเค้กด้วยใช่ปะ
มีเค้ก ส้มหน้านิ่ม เค้กนมสดมะยงชิด
เป็นมายงชิด
เค้กมะพร้าว บราวนี่
อ่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เป็นช็อกโกแลตหน้านิ่ม
อันนี้ช็อกโกแลตหน้านิ่มเนาะที่อันนี้ทีรามิสุ
ขออนุญาตตัวรายการนะครับมีข้าวคอหมูย่างครับสตรอเบอรี่สมูทตี้กีวีสมูทตี้ข้าวไข่เทริยากิแล้วก็ไข่ดาวนะครับ
อ๋อ ว่าทำไมมืดจัง
มืดอะไร
เพราะว่าใส่แว่นอยู่นี่เอง ว่าทำไมแบบมืดมืดจัง
ทั้งหมดเท่าไหร่ค่าเสียหาย
ค่าเสียหายทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็เดี๋ยวมันจะตัวนี้มันจะดังใช่ไหม
ค่ะ
แล้วค่อยไปรับอาหาร
ค่ะ
ตอนนี้เราได้เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มมาแล้ว
มันคืออะไรคะอันนี้
มันคือสมูทตี้ สตรอเบอรี่
สมูทตี้สตรอเบอรี่กับสมูทตี้กีวี
สมูทตี้ กับกีวี
อ่าเดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่า
อืม
อืมหนิง
อลังการมาก
หนิงดูนี่สตรอเบอรี่เขาที่เขาให้มานี่
เฮ้ย ขอให้สตรอเบอรี่หนูด้วยนะ
สตรอเบอรี่เห็นป่ะ
เดี๋ยว โอ้
อืมขอลองชิมหน่อยนะ
อันนี้คือกีวี ชิมกีวีได้ กีวี
รสชาติดีมาก อันเนี้ย อันนี้รสชาติมันจะแบบว่ามันหวานหวานนะหวานนำ
อืม
แล้วเปรี้ยวน้อยกว่าของหนิง
เอาของหนูเปรี้ยว
เปรี้ยวมาก เดี๋ยวลองชิมไปของหนิงดู
อ่ะ
มันจะ
เปรี้ยวมาก แบบ
ขึ้น
ขึ้นปี๊ดขึ้นสมองเลยอ่ะ
เป็นไงหนิงชอบอันไหนบ้างกันหนิงลองชิมของพี่ดู
ไม่ได้ชิมเลย คือแก้วมันใหญ่มากอ่ะ
ของพี่มันจะเน้นหวาน
ของพี่จะเน้นหวาน
สตรอเบอรี่ใหญ่มาก
อืม
เหมือนเขาว่า
ใส่นมปั่นกับนม
ปั่นปั่นกับนมปั่นกับนมมันเลยออกหวานๆนิดนึงเฮ้ตอนนี้เราได้อาหาร
ใช่
มาอีกสอง สองจาน
ค่ะ
มันคือ
อันนี้คือข้าวคอหมูย่างจิ้มแจ่ว
ข้าวคอหมูย่างมีจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วอันนี้เติม
น้ำจิ้มแจ่ว ของพี่ล่ะคะ
อันนี้คือรู้สึกจะเป็น
ข้าวไก่เทริยากิ
ข้าวไก่เทริยากิกับบวกไข่ดาว <coughs> นี่ โอ้น่ากินนะ จานนี้ใหญ่มาก แต่จริงๆเราใส่จานเล็กได้
ใช่
โอเคนิงลองชิมดูอันนี้ ตอนแรกมองดูเหมือนไก่นี่เลย เหมือนกับเห็ดเลย
เหมือนเห็ด
เห็ดปะ
เหมือนเหมือน
เหมือนเห็ดเลย อืมอร่อยนะ นี่ไก่ไก่เทอริ ของพี่มันจะมีน้ำซอสมาให้
อืมเทริยากินะ
อืมไก่อะมันจะจืดมากอะของพี่อันเนี้ย
เนี่ย อ๋อมันต้องใส่ใช่ไหม
ต้องใส่น้ำซอสของหนิงอะรสชาติเป็นไง
หนูก็ใส่กับน้ำจิ้มแจ่วอ่ะหนูยังไม่ได้ลองเลยว่าแบบกิน
อืม
ถ้ากินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มเดี๋ยวลองดูก็คือคอหมูย่างก็ชอบไป ชอบตรงที่ลมมันเย็นอ่ะ <laughs> คือ มันโปร่งแล้วก็แบบลมเย็นแล้วก็แบบเห็นวิวทะเลด้วยเนาะ
อืม
ฝั่งละ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่บริเวณ
จุดถ่ายรูป
จุดถ่ายรูปของบลูเทอเรส
<coughs> ของบลูเทอเรสมันก็จะมีจนจุดสีแดง
ที่ที่นี่แอด
เป็นเป็นเป็นเหมือนทำเหมือนสะพานให้มันออกไป
อ่าใช่ค่ะเหมือนสะพานให้มันออกไป
ใช่แล้วก็จะมีตรงนู้นด้วย
แล้วก็จะมีตรงโน้นสีฟ้าๆแล้วก็ตรงนี้
ตรงสีฟ้าๆให้ให้ให้ถ่ายรูปนะ แต่จุดจุดที่เราถ่ายนี่คือมันไม่ไม่มีรั้วกั้นนะ
ไม่มีรั้วกั้น
ตกไปนี่ <laughs> แย่อยู่นะ
ไหนลองนั่งดูได้ไหม
เฮ้ยหนิงระวังเสียว
สวยไหม
อันตรายนะเนี่ยดูข้างล่าง โอ้แต่วิวนี่มันมองเห็นทะเลตรงสีเขียวๆนั่นเลยนะ
วิวสวยมาก
ใช่หนิงกล้าขึ้นไปที่สีแดงๆนั่นปะ
กล้า
ฮะ กล้าขึ้นใช่ปะเฮ้ยแต่พี่กลัวนะ
กล้าขึ้นค่ะ ไม่ได้พี่ก็ต้องไป
เอาจริงเหรอ
ใช่
ไปวันนี้จะไปตรงไหนคะ
ไปตรงนู้นค่ะ ตรงจุดสีแดงอะค่ะ
จุดสีแดง
ใช่
เป็นสะพาน
ใช่
มันสูง
มันสูงใช่ไหม
ใช้ได้เลยนะ
เหมือนเราไหลลงไปเลยอะ
นี่มันเป็นดอกอะไร
เฮ้ย ดอกอะไรอะดอกหญ้าเหรอ
เนี่ยมันมีดอกอะไรนะดอกหญ้าปะ
มีหลายสีนะ
มีมีสองสี สีขาวสี
สีขาวกับสีออกแดงๆอ่ะ
สีออกแดง
นี่ตรงนี้เป็นของเราแล้ว
ๆ นี่ sit here
ที่นี่
at Blue Terrace
at Blue Terrace
ไอ้นี่ตรงนี้มันมีชั้นสองเลยนะเนี่ย
ไหน
เนี่ย มันมีชั้นสองด้วย
อ้าวจริงด้วยอ๋อ
แล้วก็มีชั้นบนแต่เรานั่งตรงข้างบนตรงนี้
เขาไม่ได้เปิด
เรานั่งข้างบนตรงนี้ใช่ไหม
แล้วนั่งบนสุดเลย
แต่ตรงนี้ตรงนี้มันมีชั้นสองด้วยนะ
อ๋อ จริงด้วยเขาไม่ได้เปิดเพราะคนไม่ได้เยอะ
แต่ไม่ได้เปิดเพราะว่าคนไม่ได้เยอะมั้ง นี่ตรงนี้
นี่
อ่า เป็นพื้นสีแดงนะ
เป็นสีแดง
ไปถ่าย นี่นี่ยืนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
ยืนตรงนี้เลยค่ะ ถ่ายรูปตรงนี้ เมื่อกี้เดินไปถ่ายรูปเป็นไงเสี่ยวไหม
โอ้ยไม่เสียวเลย จิ๊บจิ๊บแล้วพี่ล่ะ เป็นไงบ้าง
ยังกลัวความสูงเหมือนเดิม
<laughs> ไม่ยอมเดินไปสุดริม
หนิงกล้าปะล่ะหนิงกล้าเดินสุดปะล่ะ
เอาก็หนูก็เดินไปสุดไหมล่ะ
ไม่ไปจับตรงสุดเลยอะ
<laughs> ก็เสียวนิดหน่อย
ตรงเนี้ย
เฮ้ย อันนี้เรามาทำอะไรตรงนี้
ตรงนี้มันจะมีป้าย
อ๋อ
นี่มันมีป้าย
เทอเลสเนี่ยเหรอ
เขียนว่า Terrace ใช่ปะ
เออ ก็จะเห็น อ๋อ ด้านบนเป็นตัวร้าน
เห็นเป็นชื่อของร้าน
ใช่ค่ะ
เป็นแต่ละสีนะ
เออ
นี่มันก็จะมีตรงนี้ด้วย
ไอ้นี่ Fortune Bridge
อ่า ก็เป็นสะพาน
เฮ้ยสวยนะสะพานเนี้ย
มีสะพานตรงนู้นด้วยเนี่ยๆตรงนี้
เออ
ก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เนาะ
เออ
ชอบเปล่า
ชอบ
<laughs> ที่นี่มันก็จะแบบว่าพื้นมันจะไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่
ไง
เหมือนอยู่บนเขาอ่ะ
<laughs> อยู่บนเขาไงคะ
เป็นแบบว่าขั้นบันได
อืม
นะ ลองไปดูตรงสะพานสีฟ้ากัน
ค่ะ ก็นั่งหันหน้าเข้าไปเลยอ่ะ สบายดีจัง
อ่ะตรงนี้ก็จะเห็นวิวเลยลมก็จะพัดมาทางนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
บรรยากาศดีมาก
เออบรรยากาศดีมากเลย
ตรงนี้มันเชื่อมกับตรงสะพาน
ตรงนี้มันจะเชื่อมกับสะพานให้เราเดินไปตรงสะพานได้อะค่ะ
อ่าไปดูดินี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะ
ใช่
โหมันน่ากลัวว่ะตรงนี้
น่ากลัวเหรอ?